กำลังลงมาสามคนเนาะมาดูนเบิองน้ำกันทุกคนว่าสิมีจะข้นมากเหมือนไปหามาเนาะนี่เนาะทุกคนบรรยากาศเท่าพี่น้องมาเกี้เขาเขาซอยเอือยเนาะนี่กําลังเติบซีบไปทุกคนเนาะวิทีสวิตบ้านเท่านาะทุกคนนี่หากับตองซอยกันเนาะทุกคนเนาะข้าวข้นเขาเมืองขนเขาเลยเป็นข่าวเรา บายดีเจ no. ้าทุกคนเด้อมาพาะกับสองบุญอินดีเนาะเมื่อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่บ้านเด้อทุกคนเพราะว่าฮาสิีมาเกี่ยวเขาหน้าเอือยเนาะเพิ่นหาแล้วก็เพิ่นว่าน่าทุกคนเนาะตอนเสาร์นี่เด้อตอนนี้เพิ่นกำลังลงเนาะทุกคนกับมายังเต็มทงอยู่ทั้งนี้ก็ได้สุดยอดกำลังลงมือเนาะ ตั wow. ้งวงกระเกี่ยวคือกันว้านี่มาหอดนสองพอดูเพิ่นกระจวดกันเลยย้าโอ้ให้นี่เขาอันนี้อะไรเนี่ยนี่ยังนาะเขาเมื่อยขาละเขาหิวนอนไม่ขื่นอยู่ได้นี่ เยอะเขาวยัางวาเขาขาวเหรอขึ้นมาหลบเขาผ้าวส่งๆเขาขาวเมืนท่านในสุขุปไตนด้ นี่กระลังลงมาสามคนเนะมาะมาดูนเบิ่งน้ำกันทุนคนกคนว่าสิมีจะข้นมากเหมือนไปหามาเนาะลงมาก่อนเดอ้อเขามาตั้งแต่หมู่วัดนี่คือตอนแรกทุกคนเลยวว้ามาถาเลยเนาะ <c oughs> มาถาพี่มาแต่หน้าหน้าข้าพุทแล้วหรอกแต่มามาเกี่ยวทั้งหลานก่อน <c oughs> มาเกี่ยวถาคนมาเกี่ยวเขาซอยอีกโอเค เอาเนาะทุกคนตอนนี้กำลังเดินเกี่ยวเขากันเลยเนาะทุกคนมาเดินเกี่ยวถาซุ่มทีมาลำลังเนาะทุกคนเนาะทีมไอหนองเขานะเขามาเกี่ยวเตะเสากับเจ้าของนะเนาะคือไอเสียงแล้วก็ล้านทรงเนาะทุกคนกำลังเดินเกี่ยวกันเลยเนาะตั้งแต่เสาเจ็ดแปดโมงผิดอทุกคนเกี่ยวถาเกี่ยวเขาให้นี่ก็ถือว่าลมควายกันเนาะเป็นเขาจ่าลมขนาดเลยแหละทุกคนไหม เดือดเกี่ยวกันเลวยนะทุกคนเนาะลบก่อนนะลบมันลบต้มแห่งร้ายลบติดไข่แน่ไข่กูมันสอดไปสอดมา เกี่ยวตุ่มใหม่อาแหวบบริบูณเอาแหวบบริบูณเกี่ยวเนี่ยโหมันจะคราองนเแบ คาคุยคาไ,ได้เนาะใหม่ๆมื่ก็สิบวันหลายร้ี ไปทุกคนตอนนี้ก็พี่น้องมาหลายแหละพี่น้องน่าได้เดีวทุกคนเลยหลังจากเกี่ยวมาเตาแล้วเนาะทุกคนมาเบิ่งมาเบ่งทั้งนี้มันหยักขนาดนี้นะทุกคนถือแหลนจวดพี่น้องจวดบแบนี้พี่น้องเฮามันหลายมิติฝร้นี่ทุกคนมาเบิ่งหน้าฮะยังอีกนี่ กินละเบิรงอาหารลีบหน่มยอนกับคนก่นกัอาหารดิ um ๊กอ้ยนี่กนเป็นเพาะเวปานซเป็นเพาะ่เกี่ยวเขาเลยไมเกี่ยวาจัดน้าผอ กดจ้าแล้วกจับไม่ลำพอดนื้อยังพอดเน้อนียพีจไดมันสองหอนเเปิดคอนเนติันการแล้วเนกแินอกนเตินอไปกินกาแฟไม่กินกาแฟเด้อบ่อยกินลำพอดเย็น้ำพานตตมาบอกเวลาเหรอพ่ติกินแล้ววัน้่เขากินนะบอกว่าเกาแฟมีาแบ่มีกันสองแถว นี่เนาะทุกคนบรรยากาศเนาะพี่น้องมาเกี่ยวาเขาซอยเอือยเนาะนี่กระไรเต๋อซีลปปายนนทุกคนเนาะยูแจรนกันมีกำลังเดิอบเนาะตอนเสาคลองบันเสาทุกคนเนาะนี่ชวดกันพี่น้องมาเบิ่งกันยา,นาว อานาะทุกคนตอนนี้กัทีมงานอายเลยนนองมาครบแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่มาเบ่งบรรยากาศน้ำกันเนาะตอนเช้าเนาะเกี่ยวเข่าเ้าทุกคนนี่กัสีบระท่านเมื่อไหรายป็นไเราทุกคนกำลังลงมาเนาะนี่บรรยากาศเนาะทุกคนเนาะมาชมมาเบ่งน้ำกันไปตลอดเดิเราทุกคนคลิปนี้กับปุยาวาไปได้ดอกเนาะถ่ายประมาณสิบสี่สิบห้านาทีเราทุกคนเนาะมาเบ่งกันเดือยเลยเนาะ กำดังเกลียวว่าสีหอดไ่หรือว่าสีหอดสีแล้ยว,วย่วเนาะตอนเสาร์นี้เขากา็บกาไวกันลนเติบเนาะงไปครับส้มกันเลยนะทุกคนกกกวันนี้เอาให้ได้แล้วหนึ่มือนีลย yahoo เอาโคตรเกลียวเส้าจแด้วฮะทั้งคู่เกลียวสามคนพี่นอ้องท่านอากาศหน้าลูกเนาะทุกคนเกลียวสามคนกลับมาทางนี้ทุกคนกคนี่ เกี่ยวเป็นซีฟหน้าหาเนาะเอืกอยหาประกันมาเกี่ยวขาวซอยกันนี่แหละวิธีสวิตบาหาห้านเท่านาะทุกคนนี่หากับต้องซอยกันเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศตอนเช้าก็เย็นนะทุกคนร่มเย็นวีวีแหละทุกคนเลยมาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันอันนี้ก็มีแต่พี่น้องกันนี่แหละทุกคนเลยหากัน ซอยเด้ยกันอยากบอกว่าพี่น้องข่อยตระกูลใหญ่เลยนะทุกคนสู้จอดอเฮ้ยคนเบิง่งคก็เบิ่งลากีกเนะี่ยก็เบิง่งหนุนหาตา <c oughs> <c oughs> สุดยอดสุดยอดโอ้ทั้งนี้น้ำยังเต็มถิ่นน่ะอยู่ทุกสายสิบุตได้เปร่งพี่เอาน้ำมาไปพี่ร่มดีขนาดด้วยไป ขขาสร้างมั้ข้าวคนเออเขาเวงข้นเขาเรยเวเขาหรอเออมันเงกระโหลกพิดีมาว่ยุ่งพี่เด็กแงามอยู่หลายแถวนี่เมื่อบอกทุกคนเมื่อบอกเต้นละเมื่อ อือสายหนวดสายหนวดสายหนวดยาวเออเออไปดูนกินหนักบานนี่เนี่กินแล้วเอาร่อยเขียวแล้วทางนี้โอ้ทางนี้ทางดีแล้วทุกคนแจ้งนีกระลังดี

ลรมกับเย็นดีขนาดน้หมอสหมอสมฮะขักไปลงเกี่ยวเขาต่อกันน้อทุกคน, <c oughs> น,น,นเห็นไหมเมื่อนงไงโอ้โยเืินลับพี่นอ้อ ได้บก็ลายเลยตอนเสาร์อ่านี่มึงเลยเงเหียดเหียดเงาสอกิโลความขินเดี๋ยวจะพายางรอขึ้นมาด้วยคือพอห้เข็นเม่อมันนักไม่หาเราหะมันสินักอม้าไ่มาไลอะไรยู่ก ขยันขวบก้อนหอนขยอนอยู่แล้วเนี่อคิมคือบเอาะคือบที่เราใส่เนาะที่เทโอ้ยใส่ฮะก็ไล่บัวเตีันใส่นอดนอนนอนอนุนอนลงันโหลนอนทังผีีโอ้ยเสียกัน มาเปยนนะเปิอรับมเจแมนนปเจ้เฮ้ยกูระบอด้ปึกโอ้ทุกคนปาดมาอนี้เขี้ยวเข่ามันกะสุดยอดแดดบ่ออกสํากูไห่ว่าบ่แดงนี่ตีทีมงานเืยหน่อเกี่ยวใกล้ๆ ปลายหนาแลลนะทุกคนเลี๋ยวมาแลงมาต่อกันใหม่เนาะทำเลี่ยวกันไปไปไม่พอ,อกันอยู่ฮนานเนาะจวดตงเป็ดตงเป็ดตงเป็ดก่อยเป็ดบุ่นอาหารแส่เป็นแสบอาหารดี